นี่คือตัวที่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับในคอลเลกชันนี้แหละ เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูในคลิปครับ ก็เจ้าตัวนี้เป็นแฟรงกี้นะครับ ก็เป็นช่างต่อเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เป็นร่างกายของเขานั่นก็คือจะเป็นไซบอร์กนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเลยคือ พอมันมายืนอยู่แล้วก็ไอ้ตรงกล้ามมันเนี่ยตรงนี้ครับมันลงเป็นสีมันๆนะครับ มันดูเด่นขึ้นมาเลยครับ ดูเด่นกว่าตัวอื่นค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่า figure อื่นทั่วไปนะครับ ตัวอื่นๆนะมันจะแบบสีด้านๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้มันแบบมีเห็นไหมความมันของหัวไหล่ของตัวหมัดของมันแล้วก็ตรงหัวเข่า มีความเป็นไซบอร์กชัดเจนนะครับ แล้วก็มันเท่อะมันเท่เฉยเลยอะแล้วก็แว่นด้วยนะ ที่ทำออกแบบเป็นสีมันๆเอามาเทียบกับลูฟี่ลูฟี่ดูหมองหมองสุดๆอะมันมีความแค่มันตรงลูกตา แล้วก็ที่อื่นมันก็ไม่ได้ดูแบบ เป็นสีด้านๆทั่วๆไปนะครับ มันมีความเด่นขึ้นมาเลยเห็นปะ มันตัวที่เซอร์ไพรส์มากละผมอาจจะไม่ได้ชอบมันที่สุดนะ แต่ว่าเซอร์ไพรส์สุดเลย ตัวนี้เป็นตัวแรกที่น่าจะชัดเจนและผมมองไม่เห็นตำหนิครับ ปกติผมจะเจอแบบตำหนิเป็นขีดๆหรือสีถลอกนิดหน่อยๆของ Pop Mart ลงสีมาได้ ครบถ้วนกระบวนความสวยงาม แล้วก็เอกลักษณ์ชัดเจนครับ ตรงนี้จะเป็นคางที่ในแฟงในอนิเมะหรือมังงะคางเขาจะเป็นสามแฉกใช่ปะตรงนี้เขาก็มีมาให้ แล้วก็รอยแผลเป็นที่เกิดจากการดัดแปลงร่างกายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ขยับได้ จะตั้งแขนลงแบบนี้ ข้างหนึ่งลงข้างหนึ่งก็ได้ นะครับ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ มันเลยกลายเป็นตัวที่ดูเด่นขึ้นมาเฉยเลย สวยครับแฟรงกี้ผมชอบมาก ตัวนี้ไป trade มาหลังจากได้ซ้ำมานะ มาพร้อมกับแท่นยืนนะครับ ก็มีที่ให้เสียบ ก่อนหน้านี้ผมเรียกเป็นปุ่มนะครับ เรียกโคตรภูทรเลย <laughs> เนี่ยครับ สวยครับ ผม ชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดนี่ครับ 394 ล้านเบรี่นะครับ กับช่างต่อเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับไซบอร์กแฟรงกี้ คลิปหน้าเจอกับอุซบครับ อีกหนึ่งตัวที่โคตรจะน่ารักครับผม